มาตลอด ต้องมีส่วนร่วมตลอดเลยใช่ไหม มือแม่ก็เปื้อนเนี่ย เอาสิ โอ้โห สลัดอย่างนี้เลย อร่อยไหมล่ะ อร่อยไหมล่ะ อร่อยใช่ไหม ปุ๊บ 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 โอ้โห โอ้ ฮาร์ดคอร์มาก ฮาร์ดคอร์มาก เนี่ย แม่ต้องมาหยิบของให้หนูกินเนี่ย เดี๋ยวก็มีมาม่าอีก <laughs> นะ เดี๋ยวก็มีมาม่าอีกไงเนี่ย เออ เดี๋ยวเพื่อนๆ ก็มีมาม่าใส่หนูอีกนะ ไอ้เฮ้ย จะจิกดิ อ่ะ ไปละ กินข้าวก็ต้อง กินข้าวก็ต้องเลอะเทอะกินด้วยนะคะ อะโทมี่ บ้านนี้อะโทมี่ทั้งหมดนั่นแหละ ไม่ต้องแปลกใจนะ <laughs> บ้านนี้อะโทมี่ทั้งหมดไม่ต้องแปลกใจนะคะ แม่กำลังแซ่บๆ ช่วงเวลาแห่งความสุข เช็ดน้ำลายด้วย อยากกินด้วยใช่ไหม แล้วก็มีต้มจืดหน่อไม้นะคะ วันนี้นะคะ วันนี้ อร่อย กินคนเดียวนะคะ ก็เลยไม่ได้มีช้อนกลางนะคะ ซุปถ้วยนี้กินคนเดียวนะคะ ต้มหน่อไม้กระดูกหมู อยากกินใช่ไหมล่ะ กลืนน้ำลายละ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย